สปอย Pokemon ตอนที่หนึ่งฉันเลือกนาย เปิดมาเราก็จะเจอกับเกงก้าและนิโดริโนที่กำลังต่อสู้กันอยู่ เกงก้าครับก็ได้ใช้ท่าพิเศษจนทำให้อีกฝ่ายหมดสภาพการต่อสู้ไป แล้วเทรนเนอร์ของนิโดริโนก็เปลี่ยนเอาอีวากออกมา แล้วก็ตัดมาที่ซาโตชิอายุสิบขวบ เขาได้ตั้งใจที่จะเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์และวันพรุ่งนี้เขาก็จะได้เลือกโปเกมอนสตาร์เตอร์ที่เขาอยากจะได้ ระหว่างที่ซาโตชิกำลังเก๊กเท่อยู่แม่ก็ได้เข้ามา แล้วบอกว่านี่มันห้าทุ่มแล้วไม่ใช่เวลาของเด็กแล้วนะ แล้วซาโตชิก็ได้ตอบกับคุณแม่ว่าตอนนี้ผมตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ แล้วแม่ก็ได้เปิดรายการที่ศาสตราจารย์โอคิโดะกำลังแนะนำโปเกมอนเริ่มต้นทั้งสามตัว จากนั้นชื่อตอนก็ขึ้นว่าโปเกมอนฉันเลือกนาย ระหว่างที่นอนอยู่นั้นซาโตชิก็ได้ละเมอฝันถึงโปเกมอนสตาร์เตอร์ทั้งสามตัวระหว่างที่เขานอนละเมออยู่นาฬิกาปลุกที่เป็นรูปบิลิลี่ดามะที่คล้ายมอนสเตอร์บอลก็ตกลงมาในมือเขา แล้วเขาก็ได้ฝันว่าเขาได้ปามอนสเตอร์บอลไปแต่ที่จริงแล้วที่เขากำลังปาอยู่คือนาฬิกาปลุก ตื่นเช้ามาอีกทีนาฬิกาก็พังไปแล้ว และซาโตชิก็กำลังวิ่งไปที่ศูนย์วิจัย ระหว่างที่เขากำลังจะไปศูนย์วิจัยนั้น เขาก็ได้เจอกับชิเงรุที่เป็นคู่แข่งของเขานั่นเอง ชิเงรุก็ได้พูดจาถากถางซาโตชิว่าไงครับคุณซาโตชิมาสายตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ มาสายขนาดนี้นายคงแพ้ฉันตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มออกเดินทางแล้วล่ะ แล้วชิเงรุเขาก็ได้โชว์มอนสเตอร์บอลออกมา เขาได้รับโปเกมอนตัวแรกไปแล้ว แล้วเขาก็ยังมีกองเชียร์อยู่เต็มเลย แล้วซาโตชิก็ได้ถามว่าข้างในมอนสเตอร์บอลของนายมีตัวอะไรอยู่ แต่ชิเงรุก็ไม่บอกซาโตชิ แล้วเขาก็พูดว่าฉันเป็นหลานของศาสตราจารย์โอคิโดะ ฉันได้โปเกมอนเจ๋งๆมาก็เพราะว่าใช้ชื่อของคุณปู่ แล้วชิเงรุก็ได้นั่งรถจากไปพร้อมกับกองเชียร์ จากนั้นศาสตราจารย์โอคิโดะก็โผล่มา แล้วซาโตชิก็ได้ถามเกี่ยวกับโปเกมอนที่เขาจะได้รับ ศาสตราจารย์โอคิโดะก็คิดขึ้นมาได้ว่าวันนี้จะมีเด็กมารับโปเกมอนสี่คน และซาโตชิก็มาเป็นคนสุดท้าย ตัดมาทางห้องวิจัย ซาโตชิที่กำลังจะเลือกโปเกมอนอยู่ แต่ทุกตัวก็มีคนเอาไปหมดแล้ว ทำให้เหลือโปเกมอนตัวสุดท้ายนั่นคือ เจ้าพิคาชูนั่นเอง แล้วซาโตชิก็บังเอิญไปซี้ซั้วจับพิคาชู จนถูกพิคาชูช็อตไฟฟ้าใส่ จากนั้นศาสตราจารย์โอคิโดะก็ให้มอนสเตอร์บอลและโปเกเด็กกับซาโตชิ แต่ซาโตชิก็ได้สัมผัสกับศาสตราจารย์โอคิโดะ จากนั้นศาสตราจารย์โอคิโดะก็เลยโดนไฟฟ้าช็อตไปอีกคน ระหว่างที่ซาโตชิกำลังออกจากศูนย์วิจัย แล้วแม่ก็มาพร้อมกับกองเชียร์แล้วบ่นกับซาโตชิว่ามาสายตั้งแต่วันแรกเลยนะ แล้วแม่ก็ยื่นกระเป๋าให้ซาโตชิออกเดินทาง แล้วแม่ก็ได้สังเกตเห็นพิคาชูเข้า แล้วซาโตชิก็แนะนำว่ามันคือโปเกมอนของเขาเอง จากนั้นแม่ก็ได้สงสัยว่าทำไมพิคาชูไม่ได้อยู่ในมอนสเตอร์บอล แล้วซาโตชิก็พยายามจับปิกาจูเข้ามอนสเตอร์บอลแต่ทำไม่สำเร็จ จากนั้นซาโตชิก็ได้อุ้มพิคาชูขึ้นมา แล้วทุกคนก็โดนไฟช็อตกันทั่วหน้า ศาสตราจารย์โอคิโดะก็แนะนำให้ซาโตชิใส่ถุงมือยางเพื่อเป็นฉนวนกันไฟฟ้า แล้วซาโตชิก็ได้ออกเดินทางไปพร้อมกับปิคาชู ซาโตชิต้องใส่ถุงมือยางและมัดพิคาชูติดไปด้วย แล้วก็ออกเดินทางไปทั้งอย่างนั้น เดินทางได้ไม่นานจากนั้นซาโตชิก็แก้มัดพิคาชู ซาโตชิได้ถามกับพิคาชูว่านายไม่ชอบฉันเหรอ และพิคาชูก็พยักหน้า ซาโตชิก็บอกกับพิคาชูว่าแต่ฉันชอบนายนะ อย่างน้อยนายก็เป็นโปเกมอนที่ฉันต้องดูแล ช่วยทำตามที่ฉันบอกหน่อยนะ ซาโตชิก็ได้เปิดสมุดภาพโปเกมอนบอกให้กับพิคาชูว่าโปเกมอนต้องอยู่ใน มอนสเตอร์บอล แต่พิคาชูก็ได้กดโปเกเด็กอีกครั้ง โปเกเด็กก็พูดว่าบางทีโปเกมอนบางตัวก็ไม่ชอบอยู่ในที่แคบ ซาโตชิได้เจอกับโปโปะเข้า แล้วโปเกเด็กก็แนะนำให้ซาโตชิจับโปโปะ เพราะว่าในบรรดาโปเกมอนวินโปโปะเป็นโปเกมอนที่เลี้ยงง่ายที่สุด เหมาะกับโปเกมอนเทรนเนอร์มือใหม่ ซาโตชิก็ได้สั่งพิคาชูให้ช่วยจับโปโปะ แต่พิคาชูก็ไม่ยอมช่วยแล้วกระโดดขึ้นต้นไม้ ซาโตชิได้ปาบอลโต้งๆจับโปโปะ แต่ก็ทำไม่สำเร็จ โปเกเด็กก็ได้บอกกับซาโตชิว่าจะจับโปเกมอนให้สำเร็จต้องใช้โปเกมอนด้วยกันในการทำให้อีกฝ่ายอ่อนแรงก่อน พิคาชูที่ดูอยู่ก็หัวเราะคิกคัก ซาโตชิที่นึกอะไรแผลงๆออก เขาได้เอาเสื้อมาคลุมโปโปะ กะจะจับด้วยวิธีนี้แต่ทำไม่สำเร็จ โปะก็ได้ใช้ท่าพายุพัดซาโตชิไป จากนั้นพิคาชูก็ขำขึ้นมาใหญ่เลย จากนั้นก็มีโคเลตต้าที่พยายามมายุ่งกับกระเป๋าซาโตชิ ซาโตชิก็ได้ไล่มันไป จากนั้นโปเกเด็กก็ได้ดังขึ้นและพูดว่าบางครั้งโคเลตต้าก็จะมาแย่งอาหารจากนักเดินทางหน้าโง่ แล้วพิคาชูก็ได้ขำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซาโตชิที่เหลือบไปเห็นฝูงโปโปะ ซาโตชิก็ปาหินใส่ จากนั้นก็ไม่บังเอิญปาหินไปโดนเจ้าโอนิซึซึเมะที่ดุร้ายกว่าโปโปะ แล้วโปเกเด็กก็ดังขึ้นว่าโอนิซึซึเมะนั้นดุร้ายกว่าโปโปะเป็นอย่างมาก บางครั้งก็จะโจมตีโปเกมอน บางครั้งก็จะโจมตีใส่มนุษย์ แล้วมันก็จะโจมตีซาโตชิ แต่มันดันเหลือกไปเห็นพิคาชูที่อยู่บนต้นไม้ แล้วระหว่างที่โอนิซึซึเมะจะโจมตีใส่พิคาชู พิคาชูก็ได้ใช้ไฟฟ้าช็อตใส่โอนิซึซึเมะ แล้วโอนิซึซึเมะก็ได้เรียกเพื่อนมา จากนั้นซาโตชิและพิคาชูก็ได้วิ่งหนีโอนิซึซึเมะ จากนั้นโอนิซึซึเมะก็โจมตีกระหน่ำใส่พิคาชู แล้วซาโตชิก็ได้อุ้มพิคาชูหนี โอนิซึซึเมะได้ไล่มาถึงแม่น้ำ ซาโตชิจึงได้กระโดดลงในแม่น้ำ ระหว่างนั้นภาพก็จะตัดมาที่เด็กสาวที่กำลังตกปลาอยู่ แต่ดันตกได้ซาโตชิ แล้วเด็กสาวก็ได้ตบหน้าซาโตชิไป แล้วเด็กสาวก็ได้ตุซาโตชิว่าทำไมปล่อยให้พิคาชูโดนลุมขนาดนี้ ซาโตชิก็ยอมรับผิด จากนั้นเด็กสาวก็ได้บอกให้ซาโตชิไปเมืองโทคิวะ เพราะว่าที่เมืองโทคิวะมีโปเกมอนเซ็นเตอร์อยู่ จากนั้นเด็กสาวก็ชี้ทางบอกว่าเมืองโทคิวะไปทางไหน ซาโตชิที่เห็นฝูงโอนิซึซึเมะมาก็ได้ขึ้นจักรยานของเธอ ซาโตชิก็บอกว่าขอยืมจักรยานของเธอไปก่อน ระหว่างที่ซาโตชิกำลังหนีฝูงโอนิซึซึเมะฝนก็เริ่มตกลงมา จากนั้นซาโตชิก็ได้เผลอปั่นจักรยานล้ม จากนั้นซาโตชิก็ขอให้พิคาชูเข้ามาหลบอยู่ในมอนสเตอร์บอล ชิก็ได้พูดกับพิกาชูว่าฉันรู้ดีนะว่านายไม่อยากอยู่ในนี้ แต่ถ้ามาอยู่ในนี้มันอาจจะช่วยนายได้นะ นั้นซาโตชิก็ได้ลุกขึ้นมาขวางฝูงโอนิซึซึเมะ ก็ได้พูดขึ้นมาว่าพวกนายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร คือซาโตชิจากเมืองมาซาระ และฉันจะจับพวกแกให้หมดเลย ชูที่ได้เห็นความตั้งใจและแน่วแน่ของซาโตชิก็เลยกระโดดขึ้นไปและโจมตีด้วยไฟฟ้าช็อตไอฝูงโอนิซึซึเมะ จากนั้นไม่นานฝนก็หยุดตกแล้วซาโตชิกับพิคาชูที่หมดแรงก็ได้นอนลงไป จากนั้นซาโตชิและพิคาชูก็ได้เห็นโปเกมอนปริศนาที่กำลังบินผ่านสายรุ้งไปอยู่ จากนั้นโปเกเด็กก็ได้ดังขึ้นและบอกว่าโปเกมอนตัวนี้ไม่มีอยู่ในข้อมูล แต่คนดูโปเกมอนก็คงรู้นะครับว่าตัวนี้มันตัวอะไร มันคือเทพจากเจนสองนั่นเอง แล้วซาโตชิก็ได้เดินไปเมืองโทคิวะ เพราะว่าจักรยานที่ยืมมานั้นได้พังไปแล้ว จากนั้นเราก็จะได้เห็นเส้นทางของเมืองโทคิวะ แล้วก็จบแค่นี้ เป็นไงกันบ้างครับ สนุกไหม หรือว่าผมพูดผิดอะไรยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครที่ดูอยู่ก็ช่วยติดตามกดติดตามหน่อยเนาะ กดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ก็ดีนะครับ ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว บ๊ายบายนะครับทุกคน